แกงส้มที่เป็นกับข้าวจะต่างกับแกงส้มที่เป็นก๋วยเตี๋ยว น้ำแกงส้มมันจะปรุงขึ้นมาใหม่ก็จะมีความเข้มข้นขึ้น เปรี้ยวหวานครบรส ที่ร้านอ่ะเราให้เยอะอยู่นะ คือกินแล้วอิ่ม ของหวานเป็นขนมหวานบุฟเฟ่ถ้วยละ10 บาท คุณเอาถ้วยเดิมเนี่ยไปตักกี่รอบก็ได้แล้วแต่ ชื่อเต้ครับ อยู่ร้านป้าตุ่มแกงส้มครับ เปิดมา 12 ปีแล้วป้าตุ่มนี่คือเป็นชื่อของป้าที่เป็นเจ้าของร้าน ป้าเนี่ยเขาเปิดร้านข้าวแกงมาก่อนที่ตลาด ที่ร้านก็จะมีกับข้าวที่เป็นแกงส้มด้วย ก็เลยตั้งเป็นป้าตุ่มแกงส้ม แกงส้มที่เป็นกับข้าวจะต่างกับแกงส้มที่เป็นก๋วยเตี๋ยว รสชาติแตกต่างจากอาหารทั่วไปน้ำแกงส้มมันจะปรุงขึ้นมาใหม่ก็จะมีความเข้มข้นขึ้น เปรี้ยวหวานครบรสที่ร้านอ่ะเราให้เยอะอยู่นะ คือกินแล้วอิ่ม แล้วก็จะมีกุ้งทอดที่เป็นไฮไลท์ซึ่งลูกค้าจะสั่งแยก ก๋วยเตี๋ยวแกงส้มเนี่ยถ้ามันเป็นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็คือมีเส้นก๋วยเตี๋ยวผักเครื่องเคียงก็จะเป็นเครื่องทะเลกุ้งปลาหมึกลูกชิ้น แล้วจะราดน้ำด้วยน้ำแกงส้มที่เราปรุงเป็นสูตรของเราเอง แล้วก็จะมีชะอมไข่ทอดเป็นท็อปปิ้งอยู่ในชามนั้น เส้นจะมีเส้นเล็กเส้นหมี่วุ้นเส้นเส้นใหญ่บะหมี่เหลืองเส้นปลาเกี๊ยวก็จะมีหลักๆประมาณนี้ส่วนถ้าเป็นไฮไลท์เนี่ยจะแนะนำ2อันแล้วกันก็จะมีเส้นเล็กกับเส้นบะหมี่เหลืองเส้นเล็กที่นี่มันจะออกเหนียวแล้วก็มันจะหนึบๆหน่อยเส้นบะหมี่ด้วยความที่เส้นบะหมี่ที่นี่มันจะเป็นบะหมี่ไข่แล้วมันจะค่อนข้างหนึบหน่อยกินกับแกงส้มอ่ะมันจะดูเข้ากัน ส่วนก๋วยเตี๋ยวแกงเลียงเนี่ยทรงมาแกงเลียงเลยหลักๆก็จะมีบวบข้าวโพดอ่อนดอกกะหล่ำแครอทใบแมงลักก็ลวกพร้อมกันเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็จะใส่เครื่องกุ้งแล้วก็ลูกชิ้นคือกล้วยอะไรพวกนี้แล้วก็จะราดด้วยน้ำที่เป็นแกงเลียงที่ปรุงขึ้นมาเพื่อที่จะเข้ากับก๋วยเตี๋ยว ของหวานเป็นขนมหวานบุฟเฟ่ต่อคนต่อถ้วยถ้วยละ10 บาทคุณเอาถ้วยเดิมเนี่ยไปตักกี่รอบก็ได้ก็จะมีน้ำแข็งใสเครื่องเคียงลูกชิดฟักทองเชื่อมมันเชื่อมลอดช่องแตงไทยที่จะมีแทบทุกวันก็คือข้าวเหนียวสังขยาข้าวเหนียวถั่วแดงแล้วก็พวกน้ำกะทิต่างๆซึ่ง10 บาทต่อคนต่อถ้วย ร้านป้าตุ่มแกงส้มนะครับอยู่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองเปิดทุกวันเปิดตั้งแต่เช้าเลย 7 โมงถึงบ่าย 3 ครึ่งอยากให้มาลองทานกันค่อนข้างที่จะแปลกใหม่สักนิดนึงยังไงฝากร้านป้าตุ่มแกงส้มที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองด้วยครับ